ขีปนาวุธ KS-1C ถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของกองทัพไทย ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง KS-1A และ KS-1B จนมาถึงรุ่น C ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งระยะยิง ความแม่นยำและระบบนำวิถีขั้นสูงขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ภารกิจป้องกันชายฝั่งและสนับสนุนยุทธวิธีทางทะเลได้อย่างเต็มรูปแบบ KS-1C ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็ง 2 จังหวะ โดยสามารถยิงได้จากแท่นปล่อยบนบกและจากเรือรบ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานทางยุทธวิธี ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันพื้นที่ชายฝั่งหรือการสกัดกั้นเรือข้าศึกที่ล้ำเขต ขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 6 เมตร น้ำหนักมากกว่า 800 กิโลกรัม ความเร็วเฉลี่ยระดับสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมท 3 และมีระยะยิงไกลได้ถึงกว่า 200 กิโลเมตร ถือเป็นขีปนาวุธที่มีอัตราความเร็วและพลังทำลายสูงเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า หัวรบของ KS-1C ใช้หัวรบระเบิดแรงสูงแบบเจาะเกราะขนาด 165 กิโลกรัม สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือรบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ได้ทันทีเมื่อพุ่งชนเป้าหมาย ตัวระบบนำวิถีของมันใช้การทำงานแบบผสมระหว่างเรดาร์ active ในช่วงสุดท้ายขององค์การโจมตีและระบบนำด้วยเรดาร์ภาคพื้นในช่วงเริ่มต้น ทำให้มีความแม่นยำในการค้นหาและล็อกเป้าหมายสูงมาก ไม่ว่าศัตรูจะพยายามใช้มาตรการต้านเรดาร์หรือปล่อยสัญญาณรบกวน KS-1C ก็ยังคงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตอบสนองที่รวดเร็วและการติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติทำให้ขีปนาวุธนี้เป็นระบบที่มีความน่าเชื่อถือในภาคสนาม กองทัพไทยได้เลือกใช้ KS-1C เพื่อเสริมขีดความสามารถในการป้องกันประเทศโดยเฉพาะในภารกิจทางทะเลที่ต้องการความคล่องตัวสูง เนื่องจากขีปนาวุธนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งบนแท่นยิงเคลื่อนที่และเรือรบ การบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยากมากนัก และยังสามารถผสานเข้ากับระบบเรดาร์ควบคุมการยิงของไทยที่มีอยู่ได้อย่างลงตัว จุดเด่นอีกอย่างของ KS-1C คือระบบการสื่อสารและการสั่งการที่รองรับการเชื่อมต่อแบบเครือข่าย ซึ่งช่วยให้หน่วยยิงหอลายจุดสามารถรับข้อมูลจากศูนย์ควบคุมเดียวกันได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์เป้าหมายและลดระยะเวลาในการตัดสินใจ การพัฒนาเทคโนโลยีของขีปนาวุธรุ่นนี้จึงถือเป็นอีกก้าวสำคัญขององค์การยกระดับขีดความสามารถของกองทัพในยุคใหม่ เมื่อมองในแง่การออกแบบ KS-1C ถือว่ามีลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ที่ลงตัว ตัวลำขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีความเรียวยาวและสมดุล เพื่อลดแรงต้านอากาศในขณะเดินทางด้วยความเร็วสูง ปีกและครีบทรงตัวท้ายช่วยให้ขีปนาวุธสามารถรักษาเสถียรภาพขณะบินในระดับต่ำเหนือผิวน้ำ ซึ่งเป็นยุทธวิธีสำคัญในการหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ส่วนระบบควบคุมทิศทางใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าเชิงดิจิทัล ทำให้การปรับมุมการบินมีความละเอียดสูงและตอบสนองได้ภายในเสี้ยววินาที ความสำเร็จของ KS-1C ในภารกิจต่างๆของกองทัพไทยเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วถึงความคุ้มค่าในการลงทุน ด้วยประสิทธิภาพการยิงการติดตามเป้าหมายและระบบนำวิถีที่แม่นยำขีปนาวุธรุ่นนี้จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ทางทะเลของไทยมากที่สุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ก้าวหน้าและทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคและเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามจากภายนอก KS-1C จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธปล่อยนำวิถีธรรมดา แต่ยังเป็นเครื่องหมายแห่งความพร้อมของกองทัพไทยในการรักษาอธิปไตยทางทะเล และเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่สำคัญในยุคปัจจุบัน ด้วยการผสานเทคโนโลยีการออกแบบและสมรรถนะเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังทางทหารที่ก้าวสู่มาตรฐานใหม่อย่างแท้จริง จัดทำโดย RevLab Thailand เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นภาพรวมของขีปนาวุธ KS-1C รุ่นล่าสุดพร้อมทำความเข้าใจในเทคโนโลยีและพลังทำลายล้างที่ซ่อนอยู่ภายในระบบป้องกันประเทศอันทรงประสิทธิภาพนี้ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตาม RevLab Thailand เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ล่าสุดจากเราในทุกสัปดาห์